สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านครับ ผม suphat ปัทมโสพล กลับมาพบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นวันที่ สาม ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์นะครับ อีกสองวันนะครับ จะเป็นเทศกาลกินเจแล้วนะครับ เช่นเคยครับ ผมมีวัตถุมงคลและก็เครื่องรางของขลังต่างๆนะครับ มาแนะนำเพื่อนๆเช่นเคยครับ อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ ในขณะนี้นะครับ เป็นมีดหมอครับ มีดหมอเล่มนี้เป็นมีดหมอของวัดหนองโพนะครับ ซึ่งจัดสร้างขึ้นมาเนี่ย เป็นกรณีพิเศษนะครับ จึงนำมาบอกบุญเพื่อนๆทุกท่านนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ เป็นมีดที่มอบให้นะครับ ผู้ที่ร่วมบุญนะครับ กฐินของวัดหนองโพนะครับ จังหวัดนครสวรรค์ในปีนี้นะครับ จะมีสองขนาดครับ นะครับ จะมีสองขนาด ขนาดปากกาและขนาดห้านิ้วนะครับ ซึ่งเป็นมีดที่ทำออกมาได้อย่างสวยงามมากครับ ตามแบบฉบับวัดหนองโพเลยดีกว่าครับ อธิบายสักนิดนึงครับ มีดเล่มนี้นะครับ เป็นมีดกฐินนะครับ จะแจกให้ผู้ที่ร่วมบุญนะครับ กฐินในปีนี้นะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ ผมอยากจะมาบอกบุญเพื่อนๆทุกท่านนะครับ และเพื่อนๆที่เป็นสายมีดนะครับ มีดหมออาคม ไม่อยากให้พลาดงานบุญนี้ไปนะครับ นอกจากเราจะทำบุญแล้วเนี่ย เรายังได้มีดหมอนะครับ ที่เข้มขลัง ขออนุญาตแนะนำเลย มีดหมอเล่มเล็กนี่นะครับ เรียกว่ามีดหมอเทพสตานำพาพ้นภัย ที่ด้ามเนี่ยจะบรรจุเสื้อยันเก่านะครับ ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนี่ครับ ที่ด้ามเนี่ยจะบรรจุเสื้อยันเข้าไปทั้งใต้นี้นะครับ แล้วก็อุด อุดด้วยผงนะครับ ปิดเข้าไป เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ทุกท่านดู ครับ ตอนนี้ผมซูมให้ทุกท่านเห็นชัดๆแล้วนะครับ มีดเทพสัตตานำพาพ้นภัยเนี่ย จะมอบให้ผู้ที่เป็นเจ้าภาพกฐินนะครับ กอง สามพัน บาทนะครับ ทำบุญ สามพัน บาทนะครับ จะได้รับมีดนะครับ เทพสัตตานำพาพ้นภัยนะครับ ซึ่งตัวด้ามเนี่ยจะบรรจุเสื้อยันนะครับ เก่าของหลวงพ่อเดิมนะครับ ซึ่งภาพที่ทางวัดบรรจุเสื้อยันเนี่ย ผมจะลงไว้ให้ด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านท้ายคลิปนะครับ ซึ่งเป็นเสื้อยันแท้ๆเลยนะครับ เป็นของวัดนะครับ ซึ่งทำหลวงพ่อเดิมด้วย เห็นไหมครับ ตัว ตัวด้ามแล้วก็ตัวฝักเนี่ย จะมีจานนะครับ จะมีรอยจาน เห็นไหมครับ เป็นรอยจานยันพุทธซ้อนนะครับ ยันพุทธซ้อน ชัดเจนนะครับ ทางพระอาจารย์เนี่ย ที่วัดเนี่ย ท่านเมตตานะครับ จัดสร้างมีดรุ่นนี้ขึ้นมา แล้วถ้าหากมองไปที่ด้ามดีๆนะครับ เนี่ยครับ บริเวณเนี้ย เนี่ยบริเวณเนี้ยครับ จะยิงโค้ดเลเซอร์เอาไว้นะครับ ว่าเป็นกฐินปีห้าสี่นะครับ ซึ่งตัวมีดที่วัดเนี่ยจะไม่มียิงเลเซอร์ตรงนี้นะครับ อยากให้ทุกท่านจดจำลักษณะมีดของวัดหนองโพในปีนี้ให้ดีนะครับ เรามาชมตัวใบมีดครับ ใบมีดครับ ใบมีดของวัดหนองโพเนี่ย เอกลักษณ์เลยนะครับ ที่ผมสังเกตได้นะครับ ใบมีดของวัดหนองโพเนี่ย จะไม่ออกขาวนะครับ จะไม่ออกขาวซะทีเดียวนะครับ จะออกเป็นเทาๆ แล้วก็จะจานอักขระไว้เต็มใบมีดเลยนะครับ ซึ่งรอยจานอักขระเนี่ย เป็นรอยตอกนะครับ แล้วก็จะมีโค้ด โค้ดของวัดตอกเอาไว้บริเวณนี้ เป็นรูปใบโพนะครับ แล้วก็จะเป็นยันพุทธซ้อนนะครับ เป็นยันของหลวงพ่อเดิมนะครับ ใบมีดจะไม่ได้ขาวซะทีเดียวครับ จะออกเป็นเทาๆ อยากให้เพื่อนๆนะครับ ได้ชมนะครับ เพราะว่ามีดของวัดหนองโพรุ่นนี้สวยงามมาก เป็นพุทธศิลป์นะครับ เป็นพุทธศิลป์ด้วย มีความเข้มขลังด้วยนะครับ ผ่านพิธีปลุกเสกนะครับ มาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สมนาคุณให้ทุกท่านนะครับ ที่ร่วมบุญกับทางวัดเนี่ย เป็นเจ้าภาพกฐินกองละ สามพัน บาทนะครับ จะได้รับมีดเล่มนี้หนึ่งเล่ม ตอนนี้น่าจะยังทันนะครับ รอยจานจะมีสองจุดนะครับ เป็นรอยจานมือ สองจุดนะครับ เป็นยันพุทธซ้อน ครับสำหรับเล่มนี้นะครับ ประมาณ ตัวใบมีดเนี่ยประมาณ สองจุดห้า นิ้วนะครับ รวมด้ามก็จะประมาณ ห้า นิ้ว ก็คือชื่อว่ามีด เทพสัตตานำพาพ้นภัยนะครับ ตัวด้ามบรรจุผ้ายันนะครับ เสื้อยันเก่าหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับ มาที่เล่มต่อไปครับ จะมีสองเล่มครับ ในปีนี้ ที่ทางวัดจัดสร้างขึ้นมามีสองขนาด อันนี้จะเป็นขนาดใบมีดประมาณ ห้า นิ้ว ถ้ารวมด้ามด้วยก็อยู่ประมาณ เก้า นิ้ว สำหรับเล่มนี้มีดขนาด ห้า นิ้วเนี่ย จะเป็นมีดของเจ้าภาพกองกฐินนะครับ กองละ ห้าพัน บาทนะครับ นำมาสมนาคุณนะครับ เจ้าภาพทุกท่านนะครับ ที่ทำบุญกอง ห้าพัน บาทนะครับ กับทางวัด มีดเล่มนี้ชื่อว่ามีดปราบไพรี มีกินมีใช้ บรรจุผ้ายันรอยเท้า หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ ซึ่งผ้ายันรอยเท้าหลวงพ่อเดิมนี้ ผมว่าราคานี่น่าจะพอสมควรครับในตอนนี้ถ้าทันหลวงพ่อนะครับ อภินิหารหรือว่าเรื่องราวประสบการณ์ต่างๆมีมากมายนะครับ อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับ นี่ครับมีรอยจาน แต่เล่มใหญ่เนี่ยจะมีรอยจานถึงสามจุดเลยนะครับ จุดแรกนะครับ ตรงนี้ครับ บริเวณด้ามครับ เห็นไหมครับ มีดที่ออกมาปีนี้จะออกเป็นแนวสามกษัตริย์ ถ้าเห็นตัวมีดจริงๆเนี่ยสวยงามมาก เป็นสามกษัตริย์นะครับ มีดขนาดใบมีดห้านิ้วนะครับ เล่มใหญ่ เช่นกันครับ มีดปราบไพรีมีกินมีใช้นะครับ ที่ด้ามเนี่ย จะมีการยิงเลเซอร์ไว้นะครับ ที่ด้ามเนี่ย ว่าเป็น มีดกฐินปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ของทางวัดหนองโพ น่าจะพอเห็นชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับ อีกด้ามหนึ่งจะไม่มีจานนะครับ ที่ด้ามนี้จะบรรจุพยัญชนะรอยเท้าหลวงพ่อเดิมไว้ เดี๋ยวเรามาชม ใบมีด ใบมีดกันครับ มาแล้วครับ อันนี้เป็นใบมีดนะครับ มีดปราบไพรีนะครับ ลักษณะเนี่ย จะคล้ายๆนะครับ คล้ายๆกับมีด มีด มีดของวัดในปีก่อนๆนะครับ ลายช้างเนี่ย มีตัวลายช้างแล้วก็ พระคาถานะครับ ที่ตอก ตอกเข้าไปนะครับ ทีละตัว ทีละตัว เป็นแบบฉบับของวัดหนองโพเลยทีเดียว นะครับ จะมียันพุทธซ้อนนะครับที่ตอกเอาไว้ แล้วก็จะมีโค้ดวัดบริเวณนี้ จึงอยากเชิญชวนนะครับ เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่เป็นสายมีดหมอนะครับ ไม่อยากให้พลาดนะครับ เพราะว่าทางวัดเนี่ยแจ้งว่ามีดชุดนี้มีจำนวนจำกัดนะครับ ลายตอกเนี่ยชัดเจนแล้วก็คมลึกมากเลยนะครับ เช่นกันครับ ตัวใบมีดเนี่ยจะไม่ออกขาวซะทีเดียวนะครับ จะออกเป็นเทา ตัวใบมีดเนี่ยจะออกเป็นสีเทาๆนะครับ ของวัดหนองโพ ผม ผมนำมีดรุ่นก่อนนะครับ ของวัดหนองโพมาให้เปรียบเทียบกันนะครับ จะมีความคล้ายกันสำหรับเล่มนี้จะเป็นของปี ปีห้าแปดนะครับ เป็นมีดของที่วัดเหมือนกัน ผมเคยทำคลิปก่อนหน้านี้แล้วครับ ลองย้อนดูได้นะครับ นะครับ ตีเป็นลายเดียวกันนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นปีห้าแปดเนี่ย ที่ผมได้มาเนี่ย จะไม่มีรอยจานนะครับ จะมีแต่โค้ดนะครับ โค้ดตอกเข้ามาที่ตัวมีดนะครับ ตัวด้ามเนี่ยก็ไม่มีรอยนะครับ ไม่มีรอยจาน แล้วก็ไม่มีรอยยิงเลเซอร์ อะไรของวัดนะครับ มีแต่โค้ดที่ใบมีดอย่างเดียว แต่ใบมีดเนี่ยเหมือนกัน เป็นสีเทาๆเหมือนกันครับ เป็น เป็นมีดอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่อยากนำมาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้ เพราะว่าผมคิดว่าน่าจะหมดอย่างรวดเร็วครับ นำมาบูชาที่บ้านก็ได้นะครับ มีดหมอ มีประโยชน์หลายอย่างนะครับ ทำน้ำมนต์ก็ได้ บูชาได้นะครับ หรือพกติดตัวด้วยก็ได้ ครับ สำหรับมีดหลวงพ่อเดิมเนี่ย ในวันนี้นะครับ ที่นำมาแนะนำนะครับ อยากเชิญเพื่อนๆนะครับ ทุกท่านนะครับ มาร่วมบุญกับที่วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ผมได้ข้อมูลมานะครับ อันนี้เป็นข้อมูลของทางวัดนะครับ อยากให้ลองสอบถามเข้าไปที่วัดโดยตรงเลย หรือโอนเข้าไปที่บัญชีวัดหนองโพนะครับ ก่อนโอนก็โทรไปที่วัดก่อนก็ได้ครับ เพื่อความสบายใจนะครับ เพื่อความมั่นใจนะครับ อ่า เป็นเบอร์โทรของพระพงษ์นรินทร์นะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ หก หนึ่ง เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ สาม ครับ อันนี้เป็นเบอร์โทรของพระที่วัดนะครับ ลองโทรไปสอบถามท่านก่อนก็ได้ แล้วก็บัญชีที่โอนเนี่ย โอนทำบุญที่วัดหนองโพเนี่ย เป็นบัญชีของธนาคารกรุงเทพนะครับ ชื่อบัญชีวัดหนองโพ เลขที่ ห้า เจ็ด หก เจ็ด ศูนย์ หก หก แปด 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 ครับ เป็นบัญชีของวัดหนองโพนะครับ เป็นชื่อวัดหนองโพเลย ไม่ได้ ไม่ใช่ชื่อบุคคลนะครับ จึงนำมาเชิญชวนนะครับ เพื่อนๆทุกท่านนะครับ เข้าไปร่วมทำบุญกับกฐินที่วัดปีนี้ครับ แถมยังได้มีดหมอนะครับ อาคมสวยๆนะครับ มาบูชาติดตัวกันนะครับ ครับ งานบุญแรกจบไปแล้วนะครับ ขอมาเริ่มงานบุญที่สองครับงานบุญที่สองเนี่ย เป็นงานบุญของวัดโคนอนครับ วัดโคนอนนะครับ จัดสร้างศาลา สองร้อย ปีอยู่นะครับ ในขณะนี้นะครับ ซึ่งยังขาดขาดทุนทรัพย์นะครับ อยากเชิญชวนเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ไปร่วมบุญนะครับ พระรุ่นนี้นะครับ จัดสร้างโดยพระครูกบนะครับ หรือพระครูใบดีกา สุชาติจิตตสุโภนะครับ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดโคนอน แขวงบางหว่า เขต Phasi Charoen จังหวัดกรุงเทพนะครับวัตถุประสงค์นะครับ ในการจัดสร้างนะครับ ศาลาบูรพาจารย์นะครับ เป็น เป็นอนุสรณ์นะครับ ให้หลวงปู่รอดและหลวงปู่เอี่ยมนะครับ อดีตเจ้าอาวาสวัดโคนอนนะครับ และบูรพาจารย์องค์ก่อนๆนะครับ ศาลาเก่าเนี่ยผุพังไปตามกาลเวลานะครับ เพราะผ่านระยะเวลามาร่วม สองร้อย ปีแล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นที่ประดิษฐานนะครับ พระพุทธปารมีไพรีพินาศ หน้าตัก หกสิบเก้า นิ้วนะครับถ้าหากทุกท่านเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยไปที่วัดเนี่ยจะเห็นเลย เพราะว่าพระองค์เนี่ยพระพุทธปารมีไพรีพินาศเนี่ยหล่อขึ้นมาแล้วก็เสร็จแล้ว แล้วก็สวยงามมากเลยนะครับ เป็นพระพุทธรูปทรงปางมารวิชัยนะครับ แล้วก็ทรงเครื่องสวยเลย เป็นองค์ออกสีเขียวๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลงรูปเอาไว้บริเวณหน้าคลิปแล้วก็ท้ายคลิปนะครับ ให้ทุกท่านชม เพื่อนำพระพุทธปารมีไพรีพินาศเนี่ยประดิษฐานเป็นประธานนะครับ ที่ศาลาเรือนไทย สองร้อย ปีแห่งนี้นะครับ พระชุดนี้นะครับ จะมีหลายพิมพ์หลายแบบนะครับ มีทั้งพระผงปิดตา แล้วก็มีพระเหรียญนะครับ ผมจะนำมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ วันนี้ชวนชวนเชิญชวนทุกท่านนะครับ ไปร่วมบุญที่วัดได้นะครับ พระชุดนี้ผ่านพิธีพุทธาภิเษกมาแล้วนะครับ วาระแรกเนี่ย หลวงพ่อพัดนะครับ ปุญญกาโมนะครับ แห่งวัดห้วยด้วนเนี่ย ท่านเมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกให้นะครับ หรือย้อนไปดูคลิปก่อนๆก็ได้ที่ผมทำเอาไว้ เพราะว่าท่านตั้งใจทำออกมาอย่างดีเลยนะครับ ผ่านพิธีปลุกเสกใหญ่นะครับ ที่วัดโคนอน วันที่ ห้า มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ อยากเชิญเพื่อนๆทุกท่านนะครับไปร่วมบุญที่วัดโคนอน หากไม่สะดวกนะครับ โอนไปที่ธนาคารออมสินบัญชีวัดโคนอนก็ได้นะครับ เลขที่บัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สี่ หก หก สอง หก หก หนึ่ง หก ครับ ครับ ผมมาแนะนำเลยแล้วกันครับ ที่ได้บูชามานะครับ ที่วัดในวันนี้นะครับ จะเป็นเหรียญครับ อันนี้เป็นเหรียญปี ปีหกหนึ่งครับ ก่อนที่จะรื้อศาลาด้วยนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยม หลวงปู่เอี่ยมสุวรรณโลนะครับ เจ้าวาดวัดโคนอนนะครับ ก่อนที่ท่านจะย้ายไปที่วัดหนักราชวรวิหารนะครับ เป็นหลวงปู่เอี่ยมนะครับ พิมพ์นั่งเก้าอี้ เป็นเหรียญเสมานะครับ เป็นทรงโบราณเลย ด้านหลังเป็นยันนะครับ มีความสวยงามมาก สำหรับเหรียญนี้เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ เนื้อตะกั่วเนี่ย ตัวหูเนี่ย จะไม่มีรูนะครับ เป็นหูเนี่ยจะปิดตันเลยนะครับ ก็คือมีห่วงแต่ไม่มี ไม่ได้เจาะหูห่วงไว้ ขนาดโดยประมาณนะครับ เหรียญนั่งเนี่ย ขนาดประมาณ สองจุดห้า คูณ สามจุดห้า เซนติเมตร ผมรู้สึกได้เลยว่าเข้มขลังมาก เพราะว่าผ่านพิธีปลุกเสกมาเนี่ย น่าจะอย่างน้อย สองถึงสาม พิธีนะครับ เพราะเมื่อปี หกหนึ่ง เนี่ยที่จัดสร้างรุ่นนี้ ก็มีพุทธาภิเษกใหญ่นะครับที่วัด อันนี้เป็นพระตกค้างนะครับ ยังพอมีที่วัดให้บูชานะครับ อยากให้เพื่อนๆเนี่ยเดินทางหากสะดวกนะครับ อยู่บริเวณแถวแถว Phasi Charoen อยู่ในกรุงเทพนะครับ สามารถเดินทางมาร่วมบุญได้ในวันเสาร์อาทิตย์ก็ได้นะครับ หรือวันธรรมดาเนี่ย ที่วัดเนี่ยจะมีตู้ จะมีตู้วัดนะครับ ตู้พระ พระเครื่องนะครับ ให้ทุกท่านร่วมบุญทำบุญกันนะครับ เป็นเหรียญเนื้อตะกั่วนะครับ หลวงปู่เอี่ยมสุวรรณโลนะครับ ครับมาเหรียญต่อไปเลยนะครับ ที่จะนำมาให้เพื่อนๆชม เป็นเหรียญเสมาครับ เนื้อทองแดง โอ้โห องค์นี้เนื้อจัดมาก เนื้อจัดมากๆ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ แต่ว่าเริ่ม เริ่มผิวนี่เริ่มกลับแล้วครับ กำลังจะเป็นสีดำแล้วครับ ขึ้นลงลุงแล้ว ครับ เหรียญทองแดงนะครับ เห็นไหมครับ ตัวหูเนี่ยจะมีหู มีห่วง เจาะห่วงเรียบร้อยเลย เป็นเหรียญเสมาทรงโบราณนะครับ เป็นทรงเก่าเลยครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดโคนอนเนี่ยหลายๆท่านหากที่ หากเช่าบูชานะครับ หรือว่าเป็น สนใจเกี่ยวกับพระเครื่องเนี่ยน่าจะทราบดีนะครับ ว่าเพราะว่าหลวงปู่เอี่ยมเนี่ย ท่าน มีความเมตตานะครับ พระท่านเนี่ยโด่งดังนะครับ มีหลายรุ่นนะครับ ผมขอนำอันนั้นไม่ได้พูดถึงนะครับ ขอแนะนำเป็นรุ่นที่มีปัจจุบันนี้นะครับ ที่วัดนะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ ขึ้นลุ้งแล้วนะครับ อันนี้เป็นพระที่แกะออกมาจากกล่องนะ ผมไม่ได้ไปทำผิวอะไรนะครับ ขนาดโดยประมาณ สองจุดห้า คูณ สามจุดห้า เซนติเมตร เป็นหลวงปู่เอี่ยมทรงนั่งนะครับ นั่งเก้าอี้ อ่า เป็นเหรียญทองแดงครับ นอกจากเป็นเหรียญแล้วยังมีเป็นพระผงครับ พระผงเนี่ยจะมีทั้งหมดสามเนื้อนะครับ พระผงหลวงปู่เอี่ยมนั่งเก้าอี้เนี่ย หรือเขาเรียกว่านั่งเก้าอี้ด้านหลังโต๊ะหมู่นะครับ จะมีเนื้อเกสรนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นเนื้อเกสร แล้วก็จะมีเนื้อ เนื้อว่านนะครับ แล้วก็จะมีอีกเนื้อหนึ่งก็คือเป็นเนื้อว่านผสมเกสรนะครับ ฝังพลอยนะครับ ฝังพลอยด้านหน้านะครับ เห็นไหมครับ พระชุดนี้ เป็นพระที่ทางวัดจัดสร้างโดยตรงเลยนะครับ คือ ตัวแบบตัวแบบและบล็อกเนี่ยทางวัดเป็นคนจัดสร้างนะครับ อยากเชิญชวนให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่มีศรัทธาแล้วก็มีเวลานะครับ มีโอกาสนะครับ เข้าไปร่วมบุญที่วัดโคนอนได้ วัดโคนอนบางหว้า ภาษีเจริญนะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อเกสรนะครับ ด้านหลังเนี่ย นี่ดูความหนาของพระหนาพอสมควรครับ ด้านหลังก็จะเป็นยัน ยันที่ ยันหลวงปู่เอี่ยมนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะมีชื่อวัดแล้วก็มีปีพศระบุเลยนะครับ ที่จัดสร้าง มาชมเนื้อต่อไปครับ เนื้อว่านครับ องค์นี้จะเป็นพระเนื้อว่าน เป็นพิมพ์นั่งเก้าอี้นะครับ ฝังพลอยเช่นกัน เห็นไหมครับ ด้านหลังนี่จะเป็นโต๊ะหมู่ อันนี้จะเป็นพันยศ เป็นรูปพันยศของท่านนะครับ ผมเคยทำคลิปก่อนหน้านี้เป็น เป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญล็อกเก็ต ก็จะเห็นภาพชัดกว่านี้นะครับ องค์นี้เป็นเนื้อว่านนะครับ เนื้อจัดมาก ขนาดเป็นพระใหม่นะครับ ถ้าพระแห้งได้ที่เนี่ยจะมีความสวย สวยงามมากกว่านี้มากนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะเห็นเป็นเนื้อมวลสารนะครับต่างๆที่ทางวัดบรรจุเข้าไปนะครับ ซึ่งพระครูกบนะครับ หรือพระครูใบดีกาสุชาติ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดโคนอนเนี่ยท่านตั้งใจนะครับ ตั้งใจทำขึ้นมานะครับ เพื่อหารายได้นำมาสร้างศาลา สองร้อย ปีนะครับ เพื่อให้รู้ล่วงกันไปนะครับ และเพื่อเป็นสาธารณประโยชน์นะครับ ให้ทุกท่านนะครับ ได้เข้าไปใช้นะครับ แล้วก็กราบไหว้บูชาพระพุทธปารมีไพรีพินาศนะครับ ครับองค์ต่อมานี่ครับ องค์ที่ผมบอกก็คือเป็นเนื้อว่านผสมเนื้อเกสร องค์นี้สวยไหมครับ เนี่ยครับจะต่างกัน ผิวเนี่ยจะเข้มนะครับ แต่ว่าไม่เข้มเท่าเนื้อว่าน เนื้อว่านเนี่ยจะเข้ม องค์นี้จะเป็นออกสีน้ำตาลนะครับ แต่เป็นน้ำตาลอ่อนๆ ด้านหน้าฝังพลอยเช่นกันนะครับ ตัวพระเนี่ยมีความหนาพอสมควรนะครับ เช่นกันครับ ด้านหลังจะเป็นยันครับ บางองค์เนี่ยยันเนี่ยจะชัดมากนะครับ บางองค์ก็จะยันก็จะบางหน่อยนะครับ อยู่ที่การกดพิมพ์ในแต่ละครั้งนะครับ อยากชวนเพื่อนๆนะครับ ที่ศรัทธานะครับ แล้วก็มีโอกาสนะมาร่วมบุญทำบุญกันที่วัดนะครับ สำหรับหลวงปู่เอี่ยมทรงที่นั่งเก้าอี้นะครับ ผ่านไปแล้วนะครับ วันนี้ผมได้พระสิวลีครับ พระสิวลีนะครับ พระสิวลีเนี่ยมีสามเนื้อนะครับ มีเนื้อว่าน เนื้อเกสร แล้วก็มีเนื้อเกสรผสมว่านนะครับ โดยใช้ปูนเปลือกหอยนะครับ เป็น เป็นหลัก แล้วก็ผสมมวลสารเข้าไปนะครับ ซึ่งมวลสารเนี่ยยังมีหลายอย่างนะครับ ผมก็ทราบไม่หมดนะครับ แต่ก็ที่ทราบก็คือจะเป็นว่านนะที่มีแน่ๆนะครับ มีว่านแล้วก็มีพลอยเสกนะครับ พลอยเนี่ยฝังที่ตัวพระ เป็นพระสิวลีนะครับ เมตตามหาโชคลาภ ด้านหลังจะเป็นหัวใจพระคาถานะครับ ที่ถ้าผมอ่านก็เป็นณชาลีตินะครับ ที่อ่าน ณชาลีติ เป็นคาถาพระสิวลีอยู่แล้วนะครับ แล้วได้ยิ่งได้ผ่านการพุทธาภิเษกนะครับ จากหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนแล้ว เกจิคณาจารย์นะครับ อีก ยี่สิบห้า รูปนะครับ ในวันพิธีปลุกเสกใหญ่วันที่ ห้า มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ ผมบอกได้เลยว่าความเข้มขลังแล้วก็บวกกับความศรัทธาความดีนะครับ บุญบารมีนะครับ ท่านจะช่วยหนุนนำให้ทุกท่านนะครับ ทำมาหากินคล่อง แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายใดๆทั้งสิ้นนะครับ อันนี้จะเป็นพระสิวลีนะครับ เนื้อว่านผสม ผสมผงเกสรนะครับ องค์ต่อมาครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อว่านครับ เข้มมาก องค์เนื้อว่านเนี่ย จะออกเข้มฝังพลอยเช่นกันนะครับด้านล่าง จุดเด่นของพระชุดนี้นะครับ มองว่าจะมีความหนา พระยังไม่แห้งดีนะครับ เพราะว่าเพิ่งออกปีนี้นะครับ ด้านหลังจะเป็นหัวใจพระคาถาของพระสิวลีนะครับณชาลีติเช่นกันนะครับ เป็นคาถาเรียกโชคลาภนะครับ เป็นคุณของพระสิวลีอยู่แล้วนะครับ ท่านเป็นพระอรหันต์นะครับ ทางด้านโชคลาภ ครับ องค์ต่อมานะครับ เป็นเนื้อเกสรครับ เนื้อเกสรเนี่ยจะออกสีไปทางสีน้ำตาลอ่อนนะครับ บางองค์นี่จะออกไปทางสีเหลืองๆนะครับ แต่องค์นี้จะออกเป็นสีเข้มๆหน่อย เป็นออกน้ำตาลอ่อนๆ ด้านล่างเนี่ย จะมีพลอยฝังครับ แต่ละองค์เนี่ยจะมีพลอยฝังไม่เหมือนกันครับ บางองค์ก็จะเป็นพลอยทับทิม บางองค์ก็จะเป็นหยกนะครับ ซึ่งแต่ละองค์เนี่ยได้มาไม่เหมือนกัน ผมก็ ผมก็ไม่ทราบนะครับว่ามีมีพลอยกี่ชนิดนะครับที่ติดมา อันนี้เป็นพระสิวลีนะครับ ขนาดโดยประมาณนะครับ หนึ่งจุดห้า คูณสี่ เซนติเมตรนะครับ ความสูงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่ เซนติเมตร ความกว้างเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร สำหรับพระสิวลีนะครับ ทั้งสามเนื้อผมนำมาให้เพื่อนๆชมแล้ว รายการต่อมาครับ ก็คือพระปิดตาวัดโคนอน พระปิดตาวัดโคนอนนะครับ สำหรับรุ่นนี้ที่ผมนำมาแนะนำเพื่อนๆเนี่ย จะเป็นเนื้อเนื้อว่านนะครับ เนื้อว่านผสมปูนเปลือกหอยนะครับ ก่อนหน้านี้ที่ผมทำคลิปเนี่ย จะเป็น จะเป็นปิดทองนะครับ แล้วก็ไม่ปิดทอง องค์นี้ไม่ได้ปิดทองนะครับ เป็นเนื้อว่านล้วนๆเลย รูปแบบนะครับ ท่านจะเป็นทรงชะลูดนะครับ เป็นพระปิดตาทรงชะลูด ขนาดนะครับ หนึ่งจุดห้า คูณสาม เซนติเมตร เนี่ย ด้านกว้างเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนนะครับ แล้วก็ความสูงเนี่ย สาม เซนติเมตรนะครับ ในหนึ่ง ในหนึ่งกล่องเนี่ย พระหนึ่งกล่องเนี่ย ทางวัดเนี่ยจะมี ลูกอมนะครับ ขนาด หนึ่ง เซนติเมตรเนี่ย มา กับพระนะครับ เป็นหนึ่งชุด นี่ครับ ลูกอม ผมขออนุญาตวางพระก่อน ลูกอมครับ เป็นปูนเปลือกหอยนะครับ ผสมกับว่านต่างๆนะครับ ที่ใส่เข้ามาให้นะครับ ส่วนตัวผมเนี่ย หลายๆรายการพระหลายๆการเนี่ย ผมนำมาเลี่ยมใส่แล้วครับ แต่ว่าผมไม่ได้นำลงมาให้เพื่อนๆชมนะครับ องค์นี้นะครับจะเป็นเนื้อว่าน รายการต่อมานะครับ จะเป็นเนื้อว่านผสม ปูนเปลือกหอยนี่ครับ จะออกเป็นออกไปคล้ายๆลายเสือนะครับ ชมกันชัดๆครับ ด้านหลังจะเป็นยันนะครับ จะเป็นยันนะครับ ขนาดโดยประมาณนะครับ หนึ่งจุดห้า คูณ สาม เซนติเมตรนะครับ เป็นเนื้อผงผสมว่านนะครับ สำหรับองค์นี้ แล้วก็จะมีลูกอมครับ ลูกอมก็จะเป็นลายเหมือนกัน ถ้าเป็นเนื้อเนี้ย จะเป็นเนื้อผงผสมว่านเช่นกันนะครับ จะมาเป็นชุดนะครับ พระหนึ่งกล่องเนี่ย จะมาเป็นชุดแบบนี้ ทำบุญกับที่วัดได้ นี่นะครับ รูปกล่องเต็มๆจะเป็นแบบนี้นะครับ ที่ระลึกนะครับ หล่อพระพุทธปารมีไพรีพินาศนะครับ ผ่านพิธีปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับสำหรับพระวันนี้นะครับ ที่ผมนำมาแนะนำเนี่ย ก็จะมีประมาณนี้ครับ อยากเชิญชวนเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เราก็ผ่านช่วงวิกฤตกันมามากมายนะครับ ช่วงวิกฤตผ่านช่วงโควิดต่างๆนะครับ ก็ช่วงนี้ถ้าหากทุกท่านนะครับ สะดวกก็อยากชวน ชวนทุกท่านนะครับ ร่วมบุญ ครับสำหรับวันนี้นะครับ ผม suphat นะครับ ปัทมโสพล ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามแล้วก็เมตตานะครับ แนะนำแล้วก็ติชมกันเข้ามานะครับ วันนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ